สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีหน่วยหนังมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยรุ่งวัฒนาภาพยนตร์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็นี่เลยนะครับบนจอนี้นะครับ ทางเจ้าของหน่วยก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ ซึ่งภาพประกอบนี้ก็ได้มาจากทาง Facebook ของทีมงานรุ่งวัฒนาภาพยนตร์นะครับ ก็มีไม่กี่ภาพนะครับ 3-4 ภาพนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้นำมาจะทำแล้วก็ รวบรวมเพิ่มเป็นอีกหนึ่งหน่วยไว้ที่ช่องของเรานะครับสำหรับรุ่งวัฒนาภาพยนตร์อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ยังรับงานอยู่ในหน้างานปีนี้แล้วก็ปีถัดไปนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ รุ่งวัฒนาภาพยนตร์อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งภาพประกอบนี้นะครับ ทางช่องเราก็ขอขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ที่ได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวนะครับ มีแค่ 3-4 ภาพนี้นะครับ แล้วก็ นำมารวบรวมเป็นอีกหนึ่งหน่วยหนังกลางแปลงไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ปี 2568 เดือนกันยานี้นะครับ ก็มี 400 กว่าหน่วยขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ กดเข้าไปดูไปชมไปเลือกไปหาไปชมกันได้นะครับ แคตตาล็อกหนังกลางแปลงเยอะที่สุดในประเทศไทยต้องช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ